เรื่องเล่าเมืองดงละครเสียงมโหรีปี่พาทย์ดังลอยมาจากซากเมืองเก่า เมืองโบราณดงละครหรือดงละคร ตั้งอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมือง ห่างจากตัวเมืองนครนายกประมาณ 12 กิโลเมตร ชื่อดงละครนี้มาจากตำนานพื้นบ้านบอกเล่าว่า ในคืนวันพระ หรือวันเพ็ญเต็มดวง ชาวบ้านจะได้ยินเสียงปี่พาทย์แว่วมาตามสายลม แต่หาที่มาของเสียงดนตรีไม่ได้ ชาวบ้านจึงเรียกเมืองแห่งนี้ว่าเมืองดงละคร คือดงที่มีเสียงละคร หรือเมืองลับแล ที่ภูเขาหรือที่ชายป่าตีนเขาในวันพระ ช่วงเวลาค่ำคืน จะได้ยินเสียงผู้คนหญิงชายเด็กเล็ก อีกทั้งมโหรีปี่แตร ก้องสนั่นป่า กลิ่นดอกไม้ลอยลมมาแต่ไกล เหล่านางฟ้าหรือผีบังบด เก็บดอกไม้บูชาพระ คุณคิดว่าน่าจะเป็นความจริงหรือไม่ วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ชาวบ้านต่างรู้กันทั่วว่า ดงละครเป็นเมืองลับแล เป็นถิ่นของผู้มีกายทิพย์ประเภทหนึ่ง มีลักษณะท่าทางการแต่งเนื้อแต่งตัว เหมือนกันกับเราและอาศัยอยู่ในโลก ด้วยกันกับเราเพียงแต่อยู่ในอีกมิติหนึ่งเท่านั้น การดำเนินชีวิตของพวกเขาก็คล้ายๆกับเรา มีทั้งการทำไร่ไถนาทำการเกษตร ทำงานหัตถกรรมการเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าอาการที่พวกเขาทำก็ทำไปอย่างนั้นๆ ทำไปเพราะแรงแห่งกรรม ทำอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ได้ผลผลิตอะไรจากการกระทำ นี่คือชีวิตความเป็นอยู่ในโลกของพวกบังบด ความเป็นอยู่ไม่ได้ดีขึ้นหรือเลวลงคืออยู่กันอย่างนั้น แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ยังดีกว่าเปรตหรืออสุรกาย แต่ก็ไม่ดีเท่ากับพวกเทวดาที่สถิตตามต้นไม้ ดงละครทุกคืนวันพระ จะมีเสียงมโหรีปี่พาทย์บรรเลง คิดว่าในวันพระ ประตูหรือทางเชื่อมระหว่างมิติน่าจะเปิดออก เลยทำให้สองภพมาเจอกันได้ ที่บ้านดงละครตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้พบแหล่งโบราณคดี ที่มีคูน้ำและคันกำแพงดินล้อมรอบแห่งหนึ่ง ชาวบ้านดงละครเรียกพื้นที่บริเวณแหล่งโบราณคดีนี้ว่าสันคูเมือง หรือบางคนเรียกตามนิทานพื้นบ้านที่เล่าต่อๆกันว่าเป็นเมืองลับแล ส่วนนักวิชาการโดยทั่วไปก็เรียกให้เป็นที่เข้าใจกันง่ายๆว่าเมืองดงละคร ลักษณะโดยทั่วๆไปของแหล่งโบราณคดีเมืองดงละคร ยังมีแนวคูเมืองและกำแพงเมืองสภาพสมบูรณ์ล้อมรอบพื้นที่ เป็นรูปวงรีขนาดยาวประมาณ 700 เมตร และกว้าง 600 เมตร มีทางเข้าสู่พื้นที่ในแนวกำแพงหรือประตูอยู่ 4 แห่ง 4 ทิศ และชาวบ้านแถบนั้นก็เรียกชื่อว่าประตูเหนือประตูใต้ประตูตะวันออกและประตูตะวันตก พื้นที่ภายในเมืองดงละคร ปัจจุบันเป็นสวนผลไม้ชนิดต่างๆ มีบ้านเรือน 5-6 หลังกระจายอยู่ห่างๆกัน พระครูศรีมหาโพธุนารักษ์ได้กล่าวถึงเมืองดงละครไว้ในวารสารโบราณคดีปีที่1ฉบับที่4ว่าเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดีและสมัยขอมทั้งท่านยังกล่าวว่ามีนิทานเกี่ยวกับประวัติของเมืองดงละครในชุมนุมพระบรมราชาธิบายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีใจความย่อว่า ในสมัยที่เขมรของโบราณยังครอบครองดินแดนส่วนด้านทิศตะวันออกของประเทศไทยอยู่นั้นกษัตริย์เขมรได้ครองราชสมบัติทรงพอพระทัยในการมีพระสนมเป็นผู้ชายพวกอำมาตย์เสนาบดีจึงแสวงหาชายรูปงามในเมืองเขมรมาถวายอยู่งานตามพระราชอัธยาศัยถือว่าเป็นความชอบในราชการส่วนหนึ่ง พวกอำมาตย์เสนาบดีจึงแข่งกันหาความชอบที่จะแสวงหาชายรูปงามเข้าไปถวายจนกระทั่งชายรูปงามในเมืองเขมรหมดตัว มีอำมาตย์ผู้หนึ่งสอดแสวงหาชายรูปงามได้ในดินแดนไทยไปถวายพระนางทรงโปรดปรานมาก แต่ชายรูปงามคนนั้นไม่ต้องการจะเข้าไปอยู่ในพระราชวังหรือนครขอมพระนางเธอจึงทรงเจรจากับไทยขอสร้างเมืองขึ้นในดินแดนไทยฝ่ายไทยก็ยินยอมพระนางจึงโปรดให้สร้างเมืองขึ้นที่ดงละครและพระราชทานให้พระสนมชาย จะเห็นได้ว่าจากตำนานและนิทานพื้นบ้านสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องความเชื่อว่าเมืองดงละครเป็นเมืองสร้างสมัยของโบราณซึ่งเป็นชื่อทั่วไปที่ชาวบ้านใช้เรียกสมัยอดีตในประเทศไทยแต่ถ้าพิจารณาตามวิชาการโบราณคดีแล้วแหล่งโบราณคดีประเภทที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบในประเทศไทย ส่วนใหญ่มักได้พบโบราณวัตถุที่กำหนดอายุจากรูปแบบศิลปะได้ว่ามีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 และเรียกกันว่าศิลปะแบบทวารวดีดังนั้นจึงเชื่อกันว่าแหล่งโบราณคดีเมืองดงละครก็น่าจะเป็นเมืองสมัยทวารวดี มีงานวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวพันถึงดงละครชิ้นหนึ่งคืองานวิจัยเรื่องเมืองโบราณบริเวณชายฝั่งทะเลเดิมของที่ราบภาคกลางประเทศไทยการศึกษาตำแหน่งที่ตั้งและภูมิศาสตร์สัมพันธ์โดยอาจารย์ทิวาสุภจัญญาและอาจารย์ผ่องศรีวนาสินจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งได้เสนอว่าในช่วงสมัยราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 พื้นที่บริเวณดงละครเป็นเกาะอยู่ในทะเลของอ่าวไทยสมัยนั้น การศึกษาทางโบราณคดีเพื่อตรวจสอบเรื่องราวของแหล่งโบราณคดีดงละครโดยการขุดค้นมี2ครั้งครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2515 และครั้งที่2เมื่อระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเมษายน 2529 หลักฐานทางโบราณคดีที่พบจากการขุดค้นส่วนใหญ่ได้แก่เศษภาชนะดินเผาซึ่งประเภทที่เด่นคือเศษจากภาชนะแบบที่บริเวณส่วนไหล่ภาชนะหักมุมเป็นสันตกแต่งด้วยลายเชือกทาบที่บริเวณส่วนล่างของภาชนะและภาชนะดินเผาตกแต่งด้วยลายประทับรูปดอกไม้รูปหงส์อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ภาชนะทั้งสองพบเสมอในแหล่งโบราณคดีสมัยทวาราวดี โบราณวัตถุอื่นๆที่พบที่ดงละครได้แก่ลูกปัดแก้วลูกปัดหิน ตะคันดินเผาตะกั่วเส้นกลมทำเป็นห่วงเล็กๆ ในการขุดค้นครั้งที่สองนี้ยังมีหลักฐานสำคัญประเภทหนึ่งที่ได้พบในระดับบนๆของชั้นดินที่อยู่อาศัยสมัยโบราณในเมืองดงละครคือเศษภาชนะเคลือบสีฟ้าของเปอร์เซียซึ่งมีอายุราวคริสตวรรษที่ 9 ถึง 10 หรือราวพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 เศษภาชนะเคลือบของเปอร์เซีย ได้เคยพบมากที่ภาคใต้ของไทยเช่นที่แหลมโพธิ์อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเกาะคอเขาอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานอกจากนี้ยังได้ข้อสังเกตจากการขุดค้นแหล่งโบราณคดีดงละครดังนี้ ในหลุมขุดค้นจำนวน3หลุมในบริเวณเมืองดงละครและอีก1หลุมนอกเขตกำแพงเมืองได้พบเศษภาชนะดินเผาและตะคันดินเผามีหลายชิ้นร่องรอยเขม่าไฟแสดงว่ามีการใช้งานอันเป็นหลักฐานว่ามีการอยู่อาศัยของคนสมัยโบราณอย่างแน่นอนแต่ไม่พบเศษกระดูกสัตว์อันเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นถึงลักษณะการดำรงชีวิตเลย อย่างไรก็ตามได้พบเมล็ดข้าวสารที่ถูกเผาจนเป็นถ่านซึ่งอย่างน้อยก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าข้าวเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของคนสมัยโบราณที่ดงละคร เครื่องเคลือบเปอร์เซียที่พบแสดงว่าชุมชนโบราณดงละครก็น่าจะมีความสำคัญเครือข่ายการติดต่อแลกเปลี่ยนค้าขายกับต่างประเทศจึงครอบคลุมมาถึงด้วยและเมื่อพิจารณาร่วมกับผลการศึกษาของอาจารย์ทิวาสุภจัญญาและอาจารย์ผ่องศรีวนาสิน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแหล่งโบราณคดีสมัยทวารวดีกับชายฝั่งทะเลเดิมของที่ราบภาคกลางซึ่งพบว่าดงละครเคยเป็นเกาะอยู่ในอ่าวไทยจึงเกิดข้อคิดเห็นว่ามีชาวต่างประเทศเข้ามาทางทะเลเพื่อติดต่อค้าขายกับชุมชนโบราณแถบภาคตะวันออกของไทย วัดเลขธรรมกิจโบสถ์ปรกโพประตูกาลเวลาสู่ความโชคดี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สร้างแรงดลใจให้ผู้คนได้อธิษฐานขอพรเสริมสิริมงคลเพิ่มพลังชีวิตเช่นเดียวกับวัดเลขธรรมกิจวัดเก่าแก่อายุกว่า100 ปีที่ซ่อนตัวอยู่ในตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกแม้พระอุโบสถเดิมเหลือปรักหักพังไปมากปรากฏเพียงผนังบานหน้าต่าง แต่ปรกโพหรือรากต้นโพที่ปกคลุมอยู่ด้านบนยังคงห่อหุ้มความศรัทธาได้ถึงปัจจุบันโดยเฉพาะบริเวณประตูทางเข้าโบสถ์ปรกโพหรือพระอุโบสถหลังเก่าเชื่อกันว่าเป็นประตูกาลเวลาที่นำไปสู่ความโชคดี ผู้ที่ลอดใต้ปรกโพนี้แล้วขออธิษฐานจะสมหวังและประสบความสำเร็จ ประวัติวัดเลขธรรมกิจ จากคำบอกเล่าของพระสงฆ์ภายในวัดและเอกสารที่สืบค้นได้กล่าวถึงประวัติของวัดแห่งนี้ว่าวัดเลขธรรมกิจหมายถึงวัดที่มีเกียรติด้วยธรรมอันจารึกไว้แล้วชื่อนี้เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นใหม่ราวปีพุทธศักราช 2490 โดยพระครูสัทธาภินันท์หรือหลวงปู่เผื่อน ทิติยานเถรเจ้าอาวาสในเวลานั้น ก่อนมุ่งหมายมาฟื้นศรัทธาด้วยชื่อใหม่ว่าวัดเลขธรรมกิจมีชื่อเดิมว่าวัดบางอ้อนอกสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาในสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพุทธศักราช 2170 ถึง 2199 เป็นวัดที่ชุมชนตำบลบางอ้อซึ่งอีกฝั่งของแม่น้ำมีวัดชื่อคล้ายกันคือวัดบางอ้อใน ขณะที่วัดเก่าชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเมื่อถึงยุครัตนโกสินทร์ได้ฟื้นฟูศาสนสถานจึงมาบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพุทธศักราช 2413 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2418 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสจังหวัดนครนายกโดยเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคจากพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปนมัสการพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีบนเขาพนมรุ้งผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำนครนายกและแม่น้ำปราจีนบุรีและไปทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดนครนายกหลายแห่ง ในระหว่างนั้นพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาประทับเพื่อเสวยพระกรยาหารที่วัดบางอ้อนอกแห่งนี้ พระองค์ทรงบันทึกไว้ในพระราชหัตถเลขาความว่าวันที่ 28 ไปเสวยพระกรยาหารที่วัดบางอ้อนอกตำบลบางอ้อ มีพระสงฆ์ถึง300รูปชาวบ้านมาเฝ้ามากถวายดอกไม้ธูปเทียนข้าพเจ้าได้บริจาคเงิน200รูปการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวส่งผลให้วัดบางอ้อนอกหรือวัดเลขธรรมกิจ ในปัจจุบันกลายเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดนครนายก ตำนานพระอุโบสถปรกโพ วัดเลขธรรมกิจริมแม่น้ำนครนายกประกอบด้วยหลายจุดที่น่าสนใจทั้งศาลาลายไม้วิหารหลวงปู่เผื่อนอุโบสถหลังปัจจุบันศาลาไอ้ไข่แต่จุดที่ผู้มาเยือนให้ความสนใจอย่างมากคืออุโบสถปรกโพหรืออุโบสถหลังเก่าประตูกาลเวลาเรียกเช่นนี้เพราะเชื่อกันว่าเป็นประตูกาลเวลาที่นำไปสู่ความโชคดี ผู้ที่ลอดใต้ปรกโพนี้แล้วขออธิษฐานจะสมหวังและประสบความสำเร็จไม่ทราบปีสร้างที่แน่ชัดแต่มีข้อสันนิษฐานว่ามีอายุกว่า150 ปีแล้ว แม้หลงเหลือเพียงผนังบานหน้าต่างบางส่วนกำแพงแก้วและซุ้มประตูของอุโบสถจนมองไม่เห็นภาพความงดงามในอดีตแต่มีผู้เล่าว่าพระอุโบสถหลังนี้สร้างสมัยที่หลวงปู่นุชเป็นเจ้าอาวาสคาดว่าเป็นช่วงปีก่อนล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เสด็จแวะพักที่วัดในความทรงจำของผู้บอกเล่าจำได้ว่า เมื่อครั้งที่พระอุโบสถยังดี ที่ซุ้มประตูกำแพงแก้วมีลายปั้นปูนมีข้อความว่ารศ127 ซึ่งตรงกับปีที่เสด็จเคยมีพระบางรูป เข้าไปท่องหนังสือในอุโบสถนี้แล้วเผลอหลับไป ฝันเห็นสาวสวยห่มผ้าสบายอยู่ในโบสถ์ ส่วนผู้สร้างโบสถ์หลังนี้มีหลายคน ที่พอระบุได้คือปู่เผือกและย่าลำพู ซึ่งเป็นคฤหบดีและคหปานีในตำบลนี้ เล่ากันว่าเมื่อครั้งฝังลูกนิมิต ย่าลำพูมีศรัทธามากถึงกับถอดสร้อยคอสร้อยข้อมือ และแหวนบรรจุในหลุมนิมิต ส่วนช่างที่ก่อสร้างเป็นคนจีนชื่อเจ๊กลิม มาจากอยุธยาซึ่งน่าจะเป็นไปได้ เพราะรูปทรงลวดลายของพระอุโบสถหลังเดิมเป็นศิลปะผสมไทยจีน ที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 5 แต่เป็นที่น่าเสียดายว่า พระอุโบสถหลังเดิมนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่อ่อนเป็นดินเลน ประกอบกับฐานที่ตั้งพระประธานเดิม โดยทำเป็นฐานสี่เหลี่ยมก็ชำรุดอย่างมากปีพุทธศักราช 2506 จึงอัญเชิญพระประธานย้ายไปประดิษฐานที่อุโบสถหลังใหม่ถึงปัจจุบัน โดยมีพระครูปลัดไพรัตน์ประภาคโรเป็นเจ้าอาวาส ลอดซุ้มประตูปรกโพเสริมมงคล ปัจจุบันพระอุโบสถหลังเก่า เหลือเพียงซากปรักหักพัง แต่ก็ร่มรื่นด้วยรุกโขต้นโพที่ปรกกำแพงและซุ้มประตูจนดูเข้มขลัง ผนังปรกโพดูคล้ายช้างเชือกใหญ่ ขณะซุ้มประตูทางเข้าก็เป็นซุ้มปรกโพด้วยเช่นกัน ซึ่งแม้ซุ้มประตูจะเคยโค่นล้มจากฝนพายุที่กระหน่ำมาเป็นระยะ แต่ทางวัดและชาวบ้านก็พยายามรักษาให้ยังคงอยู่ ด้วยเชื่อกันว่าเป็นประตูกาลเวลาที่นำไปสู่ความโชคดี ผู้ที่ลอดใต้ปรกโพนี้แล้วขออธิษฐานจะสมหวังและประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามวัดเลขธรรมกิจยังแฝงคติธรรมผ่านพระอุโบสถที่เสื่อมสลายไปตามเวลาแก่ญาติโยมที่มาเยือนวัดแห่งนี้ว่า อย่าปล่อยให้กาลเวลาล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์